ผมว่าที่พูดมาก็น่าจะชัดเจนนะครับหนึ่งคือเราเดินหน้า นะครับส่วนไอ้กรอบเวลาอะไรต่างๆรอให้มันสะเด็ดน้ำอีกนิดหนึ่งนะครับให้ฝุ่นหายตลบก่อนแล้วเดี๋ยวจะจะมองเห็นชัดขึ้นไม่กังวลครับแล้วก็ ต้องเรียนว่าหนึ่งคือ นโยบายในอดีตที่ผ่านมานะครับ รัฐบาลชุดก่อนหน้านี่แทบไม่มีเลยจำได้ไหมครับพวกผมก็ท้วงติงนะครับอันนี้เราก็อย่างน้อยเราก็ทำตามที่เราได้บอกไว้ถึงแม้ว่ารูปแบบจะเปลี่ยน ประเด็นแรกเลยคือถ้าไปเอ่ยอ้างถึงการเป็นนโยบายของพรรคการเมืองนะครับ ต้องเรียนว่าตอนที่ทำนโยบายเนี่ยเราก็ทุกทุกนโยบายนะครับเวลาเขียนส่งต่อกกตเนี่ยจะมีการกำหนดว่า ทั้งนี้ขึ้นกับสถานการณ์เศรษฐกิจและสังคมเพราะว่าเมื่อความเหมาะสมเนี่ยมันเปลี่ยนไปเนี่ยเราก็อาจจะมีความจำเป็นต้องเปลี่ยน ใดๆก็ตามนะครับอันนี้มันเขียนอยู่อยู่ในตัว ตัวเอกสารที่ยื่นต่อกกต เรื่องที่สองเองผมต้องเรียนว่านี่ไม่ใช่นโยบายของพรรคการเมืองนะครับเป็นนโยบายของรัฐบาลครับ รัฐบาลเนี่ยได้ประกอบกันขึ้นจากพรรคการเมืองหลายพรรคนะครับเมื่อมีการหารือตกลงกันแล้วมันก็มีการเปลี่ยนรูปแบบตามความเหมาะสมเราจะยึดเอานโยบายของพรรคใดพรรคหนึ่งทั้งหมดเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับก็ต้องเอามาผสมผสานเพื่อให้มันเกิด ความลงตัวที่สุดและสามารถเดินหน้าได้ครับ
ตอนนี้นักร้องเริ่มทำงานแล้วว่าถ้ารัฐบาลเดินหน้ากังวลเรื่องนี้ไหมคะว่าสุดท้ายปลายทางมันก็จะต้องไป ผจญกับ
ผมว่าให้ข่าวไปเมื่อวานแล้วนะ ว่าประเทศไทยนักร้องเยอะอยู่แล้วไม่ว่ายังไงก็คงมีคนร้องแหละครับแต่ว่าถามว่าถ้ามันเป็นประโยชน์กับประชาชนประชาชนต้องการให้เราเดินหน้าในนโยบายที่เป็นที่เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจลักษณะนี้เนี่ยพวกผมก็เดินหน้านะครับยืนยันนะครับมันเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจไม่ใช่การสงเคราะห์นะครับ